ว้าว เขินอ่ะ โอ๊ยตายแล้ว
ไม่แล้วมันมันไม่มีคนอื่นด้วยไงมันอยู่
ใช่มันไม่เหมือนโดนอยู่กับแม่แม่บิวอันนี้มันหอมกันเองอ่ะ
เออมันไม่เหมือนตอนอยู่เออ ไอ้นี่มันหอมกันเองอ่ะ
นี่นะ ว้า หนูไม่กล้าหอมอ่ะ
มันไม่เหมือนตอนบรรยากาศคนอยู่เยอะๆอ่ะ
ไม่มีสัญญาเนอะ ยังไม่โดนเลย ยังไม่โดนเลย
หน้าแดง
พี่ใบเขิน ทุกคนมีใจแล้วชัวร์เลย มีใจแล้วแน่เลย
เออ ตาแดงจริง ตายละตายละ
รู้สึกมันออกร้อนอ่ะ
เออมันไม่เหมือนกันกับตอนที่มีคนเยอะๆไงเข้าใจไหม เข้าใจไหม ร้านสรุป
มาให้พี่ไผ่หอมก่อนแล้วล่ะ
เหรอ พี่ไผ่ต้องหอมกันใช่ไหม
เหมือนจะจะไหม
ก็อันนั้นมันเป็นงานไง โอเค
เอาใครอ่ะเป่ายิงฉุบใครหอมก่อน
อ่ะไปฉุบกี่รอบ
แพ้หอมก่อน
รอบเดียวแล้วกันเนาะ
รอบเดียวแพ้หอมก่อน
แพ้หอมก่อนหนึ่งสอง
สองสามอ่ะหนึ่งสองสาม
เอ้ยเอาใหม่หนึ่งสอง ไอเด็กนี่มันรู้เนี่ยว่าเราจะลงกันไกล เออ
หนึ่งสอง
เสียงจุ๊บดังมากไม่เห็นเหมือนวันก่อนเลย ไม่เห็นเหมือนเมื่อวานเลย
ตายดูเหมือนจะตายแล้ว
หน้ามันอยู่ดีๆหน้ามันก็แดงอะ
เด้
หน้ามันแดงจริงนะเนี่ยดูหน้าพี่
แดงมากหน้าแดง
แล้วก็ต้องหอมคืนใช่ไหม ทีนี้ก็ต้องหอมคืนแล้วก็เดี๋ยวจะไปนอน
ตรงนี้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 
เอาตรงไหน
อะตรงนี้
ไม่เอาหอมแก้มแล้วเดี๋ยวมันอื่นให้มันจุ๊บจุ๊บเมงแล้วเดี๋ยวมันอื่นมันจุ๊บเมง
โอเค ดูตรงนี้ตรงนี้ พี่ใบเขินหนูทุกคน
ไอ้ ไม่มันหอมแก้มมันไม่ใช่จับแก้มอ่ะยังโยนอื่นอีกเหรอ
ไปแล้วครั้งหน้าไม่ได้หอมง่ายๆแล้ว
ใช่ไม่ได้หอมง่ายๆนะ อ่ะ
เขาบอกการแสดงมันคือการแสดง
อ่าคือการแสดงใช่ไหม
เขินตัวบิด
อายเออ เดี๋ยวจะจุบแล้วนะเดี๋ยวจะจุบแล้วนะ เดี๋ยวจะจุบแล้วนะ
หนูไปก่อนละ
ไปเข้าห้องน้ำแล้วมีคนหนีไปเข้าห้องน้ำแล้ว
หนูไปแล้วทุกคนทุกคนหนูไปนอนละ
เดี๋ยว เดี๋ยวไปนอนกันก่อนนะ
หนูไปนอนแล้วนะบ๊ายบา
บ๊ายบายนะ
ย ใช่เหรอ
ปราสาทเพลงสุดไม่ใช่เหรอ
เซเมียว
อะไรเพลงสุดนะ ถอนเงินบ้างนะ น้ำพริกอร่อยมากกดน้ำพริกหรือ่ยัง
ใช กดน้ำพริกหรือยัง
อ้าวสิงโตแพงกว่าอ้าวเหรอ สิงโตแพงกว่าเฮ้ย มีคนให้สิงโตน้อง สิงโตสองมือ